สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับ ประเทศไทยเราเป็นเวทีการประชุมสุดยอดของโลกเวทีที่ 3 ภายในช่วงแค่ 10 วันที่ผ่านมา 3 เวทีคือเวทีที่ 1 อยู่ที่พนมเปญกัมพูชา ประชุมสุดยอดของผู้นำอาเซียนบวกกับคู่เจรจา เวทีที่ 2 ที่บาหลีอินโดนีเซีย ประชุมสุดยอด G20 และเวทีที่ 3 เริ่มวันนี้การประชุมสุดยอดของ เอเปก ทั้งหมดมีผู้นำจากเขตเศรษฐกิจ 21 เขต วันนี้พรุ่งนี้คือการนั่งลงพูดคุยของผู้นำระดับโลก มาถกกันถึงเรื่องเศรษฐกิจ เอเปกนี่น่าจะเน้นประเด็นเศรษฐกิจ เพราะว่ามันย่อมาจาก Asia Pacific Economic Cooperation ส่วน G20 นั้นก็คือ Group of 20 เป็นประเทศร่ำรวยกับประเทศยากจน มาเจอกันเพื่อจะมาถกปัญหาว่าเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ย้อนกลับไปที่เวทีที่พนมเปญก็เป็นเรื่องหลักๆ ความร่วมมือของภูมิภาคนี้ ก็เน้นเรื่องเศรษฐกิจมีสามเสาหลักสำหรับอาเซียน ก็คือเสาหลักความมั่นคง เสาหลักเศรษฐกิจ เสาหลักสังคม และจริงๆที่ผ่านมาตลอดเวลาก็เน้นเรื่องเศรษฐกิจ แต่ว่าก็มีประเด็นการเมืองมีความขัดแย้งที่เราเห็นได้ชัดเจน แต่3เวทีนี้ที่เราเห็นใน10วันที่ผ่านมารวมทั้งเวทีในประเทศไทย มีความขัดแย้งลึกๆที่อาจจะไม่เป็นข่าวใหญ่โต แต่ว่าก็เป็นที่รู้กันในแวดวงก็คือ ประเด็นปัญหาความขัดแย้งเรื่องสงครามยูเครน มันมาบดบังทำให้สิ่งที่ควรจะคุยควรจะพูดถึงความร่วมมือแก้ปัญหาเศรษฐกิจโลกปัญหาโลกร้อน ปัญหาสันติภาพนั้นกลายเป็นต่างคนต่างนั่งอยู่คนละข้าง ในหลายๆเวทีก็ไม่สามารถออกแถลงการร่วมที่จะมีจุดยืนร่วมกันในหลายๆประเด็นได้ กลายเป็นว่าเป็นเวทีทั้งพยายามร่วมมือและทั้งถูกบดบังโดยความขัดแย้ง จึงน่าตั้งคำถามครับว่า3เวทีนี้จะช่วยส่งเสริมสันติภาพหรือจะจุดพลุของความขัดแย้งเพิ่มขึ้น เพราะว่าในแต่ละเวทีก็มีวี่แววร่องรอยของความขัดแย้ง พี่พนมเปญเราก็จะเห็น ประธานาธิบดีโจไบเดนไป นายกรัฐมนตรีจีนหลี่เค่อเฉียงไป รัสเซียนำโดยรัฐมนตรีต่างประเทศเซอร์กี ลาฟรอฟ ในห้องประชุมนั้นก็มีการถกแถลงกันถึงคำว่า สงคราม จะใช้คำว่า war หรือไม่ในแถลงการร่วม ท้ายที่สุดก็ตกลงกันไม่ได้ แม้กระทั่งที่ อินโดนีเซียที่บาหลี เจ้าภาพ คือประธานาธิบดี โจโกวิโดโดเองเนี่ยยอมรับในการให้สัมภาษณ์ กับ นิเค เอเชีย บอกว่าโอ้ย บางช่วงบางตอนของการประชุมนั้นเนี่ยในฐานะเจ้าภาพนี่หนักใจมากเลย เพราะว่า มัน มีการถกแถลงกันอย่างกว้างขวาง โจโกวีบอกว่า ในฐานะเป็นเจ้าภาพก็ต้องใจเย็นๆและก็ต้อง พยายามปลอบให้ทุกฝ่าย อยู่ใน ภาวะนิ่งสงบสติอารมณ์ โจโควียอมรับเลยครับว่า บางช่วงบางตอน ของการประชุมนั้นเนี่ย ในฐานะที่ ท่านนั่งเป็นประธานอยู่ ร้อนแรงมาก ดุมาก ฮอตมาก ทำให้ บ่อยครั้งต้องหยุด เพื่อที่จะ ให้ทุกฝ่าย สามารถ กลับไปตั้งสติเพื่อจะหาทางออกร่วมกันได้ ก็เป็นที่ชัดเจนครับว่าความขัดแย้งเรื่องสงคราม เรื่องการแบ่งขั้วระหว่างสองฝ่ายนั้น มาปรากฏอยู่ในที่ประชุมทั้ง3เวทีอย่างหนัก ที่กรุงเทพนี้เองการประชุมผู้นำเอเปกเนี่ยความจริงก็เริ่มมาหลายเดือนแล้วครับ ในระดับต่างๆตั้งแต่ระดับปลัดกระทรวงระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสระดับรัฐมนตรีก่อนที่จะมาถึงระดับ ผู้นำสุดยอดเนี่ย ถ้าฟังคุณดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกและ รัฐมนตรีต่างประเทศ เมื่อวานนี้ก็ได้พูดในที่สาธารณะนะครับขอร้อง ให้ทุกฝ่ายนั้นเก็บเอาความขัดแย้งเอาไว้ ให้เน้นจุดยืนร่วมกันที่จะสามารถทำให้ มีโอกาสในความร่วมมือ ก็สะท้อนว่าในที่ประชุมในหลายๆห้องประชุมนั้น มีปัญหา ของความขัดแย้งที่ปรากฏตัวค่อนข้างเด่นชัด แม้กระทั่งในฝ่ายเอกชนที่เรียกว่าเป็น CEO Summit ของฝ่ายเอกชนนั้น ก็ไม่ใช่ไม่มีปัญหานะครับ มีปัญหาของการที่ไม่ลงรอยกัน ไม่สามารถที่จะ ร่างข้อตกลงหรือแถลงการร่วมออกมาให้มีจุดยืนร่วมกันเพื่อแสดงความแข็งแกร่ง บอกกล่าวกับชาวโลกว่าบัดนี้ เรามาเจอกันแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ปัญหาร่วมกันได้อย่าง มีประสิทธิภาพ เราไม่สร้างความขัดแย้งแต่ ก็ต้องยอมรับความจริงครับว่า มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น คุณดอนต้องออกมาขอร้องให้กับทุกฝ่ายที่เข้าร่วมประชุมนั้นพยายามที่จะ มองข้ามความขัดแย้งให้หันมา ทำให้เกิดสันติภาพที่แท้จริง ดังนั้นผู้นำไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีฮุนเซน กัมพูชาที่เป็นเจ้าภาพอาเซียนซัมมิต ประธานาธิบดี โจโกวิโดโดของอินโดนีเซียเจ้าภาพ G20 นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเจ้าภาพของ GIAPEC ก็ตามแต่ก็เจอกับปัญหานี้ แล้วก็คงจะ รู้ซึ้งถึง ความละเอียดอ่อนของประเด็นเรื่องสงคราม เกิดที่ การพบปะที่ ทำให้พอจะมีความหวังได้บ้างก็คือสีจิ้นผิง กับโจไบเดนที่พบกันที่บาหลี นอกรอบของการประชุมสุดยอด G20 ซึ่ง ต้องถือว่าเป็นการ ลดระดับความตึงเครียดได้อย่างมีนัยยะทีเดียวครับ เพราะว่าทั้งสองคนเดินเข้าหากันด้วยรอยยิ้ม แล้วต่างคน ต่างก็ ยอมรับกติกาว่า ต้องบริหารความเห็นต่างเพื่อไม่ให้นำไปสู่ความขัดแย้ง competition ไบเดนพูดเอง ว่าทั้งสองผู้นำเนี่ยจะต้องเรียนรู้วิธีการบริหาร ความแตกต่าง เพื่อไม่ให้มันหลุด พ้นเส้น หรือว่าต้องมีราวกันล้มราวต้องสร้างขึ้นมาเป็นราวกันล้มไม่ให้ ความสัมพันธ์มันล้มระเนระนาดตกออกไป นั่นคือความหวังครับผมเห็นสีจิ้นผิงกับไบเดนคุยกันด้วยภาษาไม่ถึงกับเป็นภาษาดอกไม้ไม่ถึงกับกอดรัดฟัดเหวี่ยง แล้วก็ยังยืนยันว่ามีความเห็นต่างกันในหลายๆเรื่องเช่นกรณีไต้หวัน และกรณีการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทั้งสองฝ่าย แต่จุดดีก็มี จุดดีก็คือว่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าจะมีการ เปิดช่องทางการสื่อสารให้ถึงกันและกันเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดการประเมินกันผิด ซึ่งก็ได้ผลครับส่งระดับรัฐมนตรี ต่างประเทศไปเลยแอนโทนีบลิงเคนของ อเมริกาบินไปปักกิ่งหลังจากการประชุมสุดยอดเลย CIA หัวหน้า CIA ของอเมริกาก็บอกว่าจะนัดพบกับ หัวหน้าฝ่ายข่าวกรองของทางจีนเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนกัน ระดับกองทัพก็เช่นกันครับ ความจริงระดับกองทัพเนี่ยเท่าที่ผมทราบก็คือมีการ วางแนวของโทรศัพท์สายตรงคุยกันได้อยู่แล้ว ดังนั้นนี่คือข้อดีว่าจีนกับ อเมริกานั้นตระหนักแล้วครับว่าจะต้องหาทางที่จะ ป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตทางด้าน ระดับโลกได้ แต่วันที่เกิดการประชุมที่ G20 นั่นก็เกิดเรื่องใช่ไหมครับสงครามยูเครนนี่ทะลุทะลวงมาถึงที่บาหลีเลย เพราะมันมีกระสุน มีระเบิดไปลงที่เมืองในโปแลนด์ ห่างจากชายแดนยูเครนไปประมาณ10 กิโลเมตร ตอนแรกนั้นก็กลัวว่าโอ้นี่รัสเซียยิงข้ามมาเลยเหรอ รัสเซียสู้กับยูเครนไม่พอนี่จะยิงข้ามเข้ามาในโปแลนด์ซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้ มันจะเกิดกลายเป็นสงครามบานปลายลามเข้าไปถึงนาโต้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะ แต่ว่าก็ โชคดีว่า ทั้ง ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยอมรับว่ามันเป็นอุบัติเหตุไม่ได้มีฝ่ายใดตั้งใจถึงแม้ว่าความขัดแย้งนั้นก็ นำมาซึ่ง ความตึงเครียดที่เพิ่มพูนขึ้น สำหรับ ตะวันตกและทางรัสเซีย การประชุมระดับ ทวิภาคีหลายประเทศเนี่ย จงใจที่จะให้ลดความตึงเครียด โจไบเดนพบกับสีจิ้นผิงที่ บาหลี สีจิ้นผิงพบกับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น คิชิดะที่กรุงเทพ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งครับ ที่ ต้องการพยายามที่จะหลบเลี่ยงไม่ให้เกิดความตึงเครียดระหว่างกันเอง ทั้งสองฝ่ายก็ยอมรับว่ายังมีความเห็นต่างยังมีข้อระแวงสงสัยกันแต่ พบกันดีกว่าไม่พบกัน ฉะนั้น3เวทีหลักนั้นเนี่ย ความจริงตัวเนื้อหาทางการวาระประชุมทางการนั้น ก็ไม่มีอะไรที่ผิดแผกแตกต่างไปจากที่เราคาดหมาย ก็เน้นเรื่องของการร่วมมือกันเรื่องสีเขียวเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องอย่างเช่นในกรณีเอเปกก็ BCG คือ Bio ชีวภาพ C ก็คือ Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน G ก็คือ Green ฉะนั้นมีเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนมีเรื่องสีเขียวมีเรื่องชีวภาพซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นประเด็นที่พูดคุยกันมามีเอกสารพอสมควร และมีการรับปากคำมั่นสัญญาว่าจะร่วมมือกันทำสิ่งเหล่านี้ก็โยงไปถึงเรื่องโลกร้อนด้วย พูดกันถึงเรื่องการแก้ปัญหาหลังโควิด พูดกันถึงเรื่องโลจิสติกส์ การขนส่งไปมาซึ่งพอเจอโควิดก็ถูก disrupt คือชะงักงันไปมากพอสมควร ก็คือการมาวางแนวปัญหาช่วย SME ยังไง ทำให้การเปิด FTA เขตการค้าเสรีที่เดิมทีคุยกันว่าไอ้ globalization โลกาภิวัตน์เนี่ยมันอาจจะหมดแล้วก็ได้นะเพราะแต่ละประเทศก็เอาตัวเองเอาภูมิภาคตัวเองเป็นหลักไอ้เรื่องที่จะให้โลกเป็นใบเดียวโลกาภิวัตน์ทั้งหมดเนี่ย คนกลุ่มที่ไม่ได้ประโยชน์จากนี้เขาก็ต่อต้านการเมืองหลายประเทศก็ไม่เห็นด้วยกับ globalization มันก็มีแนวโน้มว่าเป็น deglobalization คือเลิกและโลกาภิวัตน์มาเป็นเรื่องของแต่ละ ภูมิภาค แต่ว่า เอเปก 21 เขตเศรษฐกิจมาเจอกันที่นี่ ใช้คำว่า FTA AP FTA AP รวมเป็นคำเดียวกันก็คือ FATF ก็คือเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิก ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะเป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดของโลกเลยนะครับ เพราะมันมีทั้งอเมริกามีทั้งจีนมีทั้งญี่ปุ่น อยู่ในนี้หมดเลย แต่มันก็ไม่เกิดง่ายเพราะว่าโลก ทุกวันนี้ต่างคนต่างก็เริ่มดูแลผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลัก ฉะนั้นก็ยังต้อง ตั้งเป็นเป้าเอาไว้ เพราะว่ามันมีเขตการค้าเสรีในโลกนี่มากมายหลายจุดของ อาเซียนบวกกับจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็มี RCEP แล้วก็ยังมี CPTPP ซึ่งก็ยังรออยู่ว่า จีนขอสมัครไต้หวันขอสมัครเนี่ยแล้วจะรวมตัวกันได้โดยไม่มีสหรัฐอเมริกาอย่างไร นอกนั้นก็ยังมี FTA ระหว่างจีนกับอาเซียนอเมริกากับอาเซียนยุโรปกับอาเซียน ซึ่งก็แน่นอนครับเป็นหัวข้อทางการที่เป็นประโยชน์แต่ผมคิดว่าประโยชน์ที่แท้จริง อันเกิดจากการประชุมสุดยอดทั้ง3เวทีนั้น คือเรื่องนอกรอบครับ เรื่องที่ไม่อยู่ในวาระที่เป็นทางการ การที่เปิดโอกาสให้ผู้นำประเทศต่างๆที่เขามีปัญหากันเนี่ยมาเจอกันนอกรอบโดยไม่ต้องมี วาระ ที่เป็นทางการมากเกินไป โดยเฉพาะคู่กรณีในหลายๆเรื่อง ยังน่าเสียดายครับว่า นายกฮุนเซนและประธานาธิบดีโจโกวีพยายามจะจัดให้ปูตินกับเซเลนสกี้มาเจอกันในเวทีที่นี่ แต่ท้ายที่สุดทั้งสองก็ถอยเพราะว่ามันไม่มีวี่แววเลยครับว่าจะลด ความตึงเครียดในศึกสงครามที่บ้าน ทั้งสองฝ่ายยังไม่พร้อม ที่จะพูดคุยกันเพราะเงื่อนไขของแต่ละฝ่ายมันยังห่างกันเป็นโยชน์มันยังไม่สามารถที่จะ ลดช่องว่างของความเข้าใจกันได้แม้แต่น้อย แต่ มันก็เป็นโอกาสความจริงถ้า สามารถที่จะแนวโน้มให้จีนอเมริกาเนี่ยพูดคุยกระซิบกระซาบกับรัสเซีย และยูเครน เซเลนสกี้กับปูตินเนี่ยบอกว่าเอาละถึงแม้จะมาเจอกันตัวเป็นๆไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ขอผ่านมาทาง video conference ทั้งสองคนไม่ต้องมาจับมือกันหรอกต่างคนอยู่บ้านตัวเอง แล้วก็มาเจอกันผ่าน video conference แล้วก็ให้ประเทศ อื่นๆนั่ง ร่วมในการถกแถลง อาจจะปิดประตูคุยกันก็ได้ไม่เป็นข่าวก็ได้เพียงแต่อาจจะถ่ายรูป ให้สื่อมวลชนเข้าไปในช่วงแรกที่เห็นจอใหญ่ๆของปูตินกับเซเลนสกี้แล้วก็มีสีจิ้นผิงมีไบเดน มีผู้นำอาเซียนของเราทั้งหมดเนี่ยมี คิชิดะของญี่ปุ่น แล้วก็มีโมดีของอินเดีย และก็รวมไปถึง ผู้นำออสเตรเลียนิวซีแลนด์ นั่งเป็นสักขีพยานแล้วก็ฟังทั้งสองฝ่าย แน่นอนมันอาจจะตกลงกันไม่ได้ทันทีทันใดเพราะเงื่อนไขมันยังห่างกันเยอะ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันกลายเป็นว่ามีเวที แล้วเชื่อไหมครับว่าผมมองว่าเวที3เวทีเนี่ยเกิดในอาเซียนหมดเลยนะครับ และขณะนี้ภาพมันยิ่งชัดขึ้นทุกวันว่า เวทีที่จะเป็นกลางที่สุด เวทีที่จะให้ทุกฝ่ายสบายใจว่าเจ้าภาพไม่ได้โน้มเอียงลำเอียงมีอคติ ก็อยู่ในอาเซียนนี่แหละครับ มันก็พิสูจน์แล้วครับ3เวทีนี้ เจ้าภาพ กัมพูชาอินโดนีเซียประเทศไทยไม่ได้เป็นคู่กรณีในความขัดแย้งใหญ่ๆอะไรในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นสงคราม ในยูเครนไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือไม่ว่าจะเป็นเรื่องไต้หวัน อาเซียน พยายามรักษาระยะห่างจากความขัดแย้ง ดังนั้นอาเซียนจึงควรจะเป็นเวที ที่จะสามารถทำให้ คู่ขัดแย้งหนักที่สุดในโลกนั้นมาพบปะกันไม่ว่าจะเป็นการพบปะกันตัวเป็นๆอย่างที่เราเห็นไบเดนกับสีจิ้นผิงสีจิ้นผิงกับคิชิดะ แล้วก็ยังมีมาครองฝรั่งเศสมาพบปะกับ อาเซียน พบปะกับผู้นำแยกออกมาและผมก็เห็น ไบเดนพบปะกับโจโกวี อินโดนีเซีย ฉะนั้นมันเป็นโอกาสเหมาะมาก 2-3 วันเนี่ยนอกเหนือจากงานทางการพิธีกรรมต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งตอนดินเนอร์ ตอนพัก ยก ก็ยัง เดินไปหาแล้วก็ พูดคุยกันถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือแม้กระทั่งอย่างนายกรัฐมนตรีไทยเรา พอได้เจอกับสีจิ้นผิงตัวต่อตัวโอกาสกระซิบกระซาบกันถึงเรื่อง เมื่อไหร่นักท่องเที่ยวจีนจะมา เราจะขอซื้อน้ำมันได้ไหมเราอยากจะให้มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับจีนกับไทยในอีกหลายๆเรื่องเนี่ยโดยไม่จำเป็นต้องรอพิธีการทางการ นั่งคุยกัน15นาทีเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าการที่จะนัดกันเป็นทางการคุยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วมีการจดบันทึกซึ่งมันจะเป็นทางการมากเกินไปและมันทำให้ต่างฝ่ายต่างเกรงกัน ดังนั้นเวทีอย่างนี้แหละครับที่ผมเห็นว่ามีคุณค่า มองในแง่ของการสร้างสรรค์นี่ผมว่าสุดยอดแต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นเวทีที่มีการเผชิญหน้าในห้องประชุมเกี่ยวกับศัพท์แสงเกี่ยวกับภาษากายเกี่ยวกับภาษาที่ใช้ ในการทำให้ความขัดแย้งมันหนักขึ้นอย่างเป็นทางการ ไม่สามารถออกแถลงการร่วมได้เพียงเพราะคำว่า war จะใช้หรือไม่ใช้ รัสเซียบอกห้ามใช้ war เกี่ยวกับยูเครน แต่ว่าฝั่งที่สนับสนุนยูเครนก็บอกว่านี่มันคือ war จะไม่เรียก war ได้ยังไงในเมื่อมันเป็นการสู้รบกันอย่างหนักหน่วง อย่างยิ่งอย่างที่เห็นกันอยู่ขณะนี้ ดังนั้นนี่เป็น ดาบสองคมแต่ผมคิดว่าเป็นดาบสองคมที่ใช้เป็นประโยชน์ได้ เพราะเวทีอย่างนี้คือเวทีไม่เป็นทางการที่สำคัญกว่าเวทีที่เป็นทางการ แล้วมันก็เป็นโอกาสที่มองให้เห็นว่าถ้าหากเรา ใช้เวทีเหล่านี้ อย่างสร้างสรรค์ สามารถทำให้ความขัดแย้งมีที่ระบาย มีที่พบปะ แม้กระทั่งอย่างกรณีสีจิ้นผิงกับนายกรัฐมนตรีแคนาดาจัสตินทรูโดที่ สีจิ้นผิงไปต่อว่าต่อขานที่มีคลิปว่อนไปทั้งหมดบอกเนี่ย เราคุยกันสองคนทำไมสิ่งที่เราคุยมันรั่วออกไปถึงสื่อมวลชนได้ ก็เห็นชัดเจนว่าเหมือนกับ ครูสอน นักเรียนหรือว่าผู้ใหญ่สอนเด็ก แต่ว่านั่นแหละครับ ความขัดแย้งแบบนั้นการมีวัฒนธรรมคนละแบบอย่างนั้นเนี่ยพอมาเจอกันแล้วมีปัญหามีโอกาสได้พูดคุยกัน มันก็เคลียร์ไปได้ระดับ เชื่อไหมครับว่าคนที่ทะเลาะกันนั้นพอได้ทะเลาะกันจริงๆได้ระบายออกมาหมดแล้วเนี่ย หลังจากระบายเสร็จแล้วก็จะมองว่าอ้าวแล้วยังไงต่อไป ไอ้ยังไงต่อไปนี่แหละครับที่มันจะทำให้ต่างคนต่างต้องคิด ว่าไม่มีประโยชน์เลยที่จะมีความตึงเครียดซึ่งกันและกันคุณกล่าวหาว่าผมเนี่ยไปแทรกแซงเรื่องของคุณคุณกล่าวหาว่าผมเนี่ยมาแทรกแซงการเลือกตั้งของคุณไหนบอกสิหลักฐานเป็นอย่างไร คุณเอาหลักฐานมานะแล้วส่งมาให้รัฐมนตรีผมนะ และ มีอะไรผมจะติดต่อคุณเพราะว่ามันไม่จริงผมมีหลักฐานผมจะส่งให้คุณ แทนที่จะเป็นการออกข่าวต่อว่าต่อขานโดยผ่านโฆษกของกระทรวงต่างประเทศโฆษกกระทรวงกลาโหมของแต่ละฝ่ายนี่ซึ่งโฆษกก็ต้องทำหน้าที่แบบขึงขัง ตึงตังเต็มที่ซัดก็ซัดกลับ มันก็เลยกลายเป็น ประเด็นคำถามที่เราไม่ต้องการให้เกิด ฉะนั้น ผมเชื่อว่า3เวทีนี้ ต้องทำให้เป็นเวทีสร้างสันติภาพมากกว่าที่จะเป็นเวทีของการ จุดพลุความขัดแย้งเพิ่มขึ้น ไม่ควรจะทำให้ความขัดแย้งหนักขึ้นโดยการพบกัน การพบกันต้องทำให้ เคลียร์ใจ และทำให้ช่วยกันคิดทางออก เพราะว่าในท้ายที่สุด ก็จะเห็นกรณีสงครามยูเครน ไม่มีใครได้ดีเลยครับ ทุกคนต้องเสียตังค์เสียเงินผู้คนเสียชีวิตความตึงเครียดเกิดขึ้น แล้วก็ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาด รัสเซียตอนนี้ก็รู้แล้วล่ะว่าไม่สามารถจะเอาชนะเด็ดขาด เพราะว่าทางตะวันตก ส่งอาวุธมาให้ตลอดยูเครนก็รู้แล้วว่า คงจะไม่สามารถขับไล่รัสเซียออกไป 100% ต้อง เจรจาหาสูตร ที่จะมาทำให้มีทางออกร่วมกันให้ได้ ฉะนั้นการตระหนักถึงข้อจำกัดของตัวเอง ที่นำไปสู่การหาทางออกร่วมกันและมีประชาคมโลกมาเป็นสักขีพยาน ผมคิดว่านี่เป็น แนวโน้มที่น่าส่งเสริมน่าสรรเสริญที่จะทำให้เรามองอะไรต่อมีอะไรได้ แจ่ม แจ้งกระจ่าง และหาทางแก้ปัญหา แทนที่จะทำให้ปัญหาที่มีอยู่ปัจจุบันเสื่อมโทรมลงไป เพราะว่าสีจิ้นผิงพูดว่าเราไม่อยากจะนำไปสู่สงครามเย็นอีกแล้วนะ ทั้งสีจิ้นผิงทั้งไบเดนพูดตรงกันว่าเราไม่ต้องการกลับไปสู่การเผชิญหน้าแบบสงครามเย็น เพราะสงครามเย็นทำให้ประเทศต่างๆในโลกแบ่งเป็นขั้ว มีความตึงเครียดมา40กว่าปี ทำให้แบ่งตามอุดมการณ์ทางการเมืองซึ่งในท้ายที่สุด ก็ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะอ้างได้ว่าอุดมการณ์การเมืองฉัน แนวทางการปกครองแบบของฉันดีกว่าของคุณและของคุณไม่มีทางสู้ของฉันได้ คอมมิวนิสต์ socialism สังคมนิยมคอมมิวนิสต์ก็พิสูจน์แล้วว่า หลายประเทศแม้กระทั่งสหภาพโซเวียตและจีน ก็ไม่ได้ใช้ระบบสังคมนิยม แบบเดิมอีกต่อไป เสรีประชาธิปไตยแบบตะวันตกก็มีปัญหาอย่างที่เห็นกันอยู่คอร์รัปชันก็เยอะ ความรุนแรงก็เยอะ สังคมก็แตกแยก ก็เป็นวิกฤตของฝ่ายสังคม ประชาธิปไตยอยู่ขณะนี้ ไม่มีใครเก่งกว่าใครท้ายที่สุด ระบบการปกครองต้องมีการปรับแก้ตามสภาวะที่เกิดขึ้น พอเกิดโลกร้อนขึ้นมาคุณจะอยู่ระบบสังคมนิยมอยู่ระบบเสรีประชาธิปไตย คุณก็เจอวิกฤตอันเดียวกัน เจอโควิด ระบบสังคมนิยม ระบบตะวันตกก็ไม่เกี่ยวละมันอยู่ที่ประสิทธิภาพของการบริหาร ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคอมมิวนิสต์คุณจะแก้ปัญหาโควิดได้ดีกว่าอยู่เสรีประชาธิปไตย หรือคุณบอกว่าเสรีประชาธิปไตยนั้นมีสิทธิ์ หรือมีโอกาสที่จะแก้วิกฤตแบบโควิดได้ดีกว่าไม่จริงโลกร้อน นี่มันเกี่ยวไหมว่าถ้าคุณมีระบบการเมืองแบบหนึ่งคุณจะแก้ได้ดีกว่าระบบการเมืองอีกแบบหนึ่งก็ไม่ใช่ ท้ายที่สุดมันก็กลับมาลงมาพื้นฐานของคำว่า ความโปร่งใส ความเอาจริงเอาจังวินัย การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าคุณจะ ขึ้นป้ายว่าคุณเป็น ประเทศสังคมนิยมประเทศคอมมิวนิสต์ประเทศเสรีนิยม ประเทศสังคม เสรีประชาธิปไตย ไม่มีสุดไหนจะอ้าง ความเป็นผู้อยู่เหนือกว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าระบบอื่นๆทั้งสิ้นทั้งปวงเลยครับ ดังนั้นผมมองดู3เวที การประชุมระดับโลกที่ เพิ่งเกิดขึ้นและจะมาจบที่ประเทศไทยในวัน พรุ่งนี้เนี่ยน่าสนใจมาก น่าสนใจว่ามันเป็นเวทีที่ช่วย พบปะ แลกเปลี่ยน และ จะนำไปสู่ สิ่งที่น่าจะดีกว่า ค่อนข้างชัดเจนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ติดตาม Suthichai Live กับผมทุกวันเช้าสายบ่ายเย็นมีเรื่องร้อนเรื่องวิเคราะห์เรื่องสัมภาษณ์เรื่อง Exclusive ต้องที่นี่ที่เดียวครับไปติดตามผมใน Facebook 2 เพจ สุทธิชัยยุ่นกับ Suthichai Live และอย่าลืม YouTube ครับ YouTube ไปกด Subscribe ที่ Suthichai Live กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เตือนคุณทันทีที่ Suthichai Live มาในมือถือคุณ นอกนั้น Twitter ไปกดติดตาม และ TikTok ครับ TikTok ล่าสุดนั้นสามารถที่จะ ถ่ายทอดสด Suthichai Live ให้